誰かいるんですか？
มีใครอยู่ไหม
助けてください。
ช่วยฉันด้วยโอ้ยเหี้ยเสียงขอร้องความช่วยเหลือไปโคตรเหนื่อยเลย
Hello.
เฮ้ยเดินอะไร เอาอ๋อต้องกด E โอ้โหไอสัตว์อลันเวกจริงด้วย <laughs> งั้นส่องไฟดิมีปืนให้กูยิงป่ะส่องไฟไปเลย โอ้เกือบแล้วกูไอ้จับอะไรอะไรอะไรไอสัตว์ ไม่ได้แดก ไม่ รี cooldown อยู่แป๊บนึงโอ้ เฮ้ย cooldown อยู่แป๊บนึงก็กูเรียบร้อยโดนแดกกู ดีนะมัน regen เลือดให้อยู่อะนึกภาพดูแบบไม่ regen ให้อะโอ้โห กูเดินถูกทางไหมเนี่ยหนูกูจะเดินมาผิดทางนะโซโลอีกแล้วกู
One Piece.
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เอาไหนอะพี่ฟินนะ โอ้โหเต็มตีนเลย ไหวไหมนะ เฮ้ยใครอะ มันเป็นของฉันตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่นี้ไป มันจะถูกยึดอย่างถาวรแล้ว โง่เง่าสิ้นดี โอ้โหมาแล้วพระเอก แกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮียใครโคตรเท่เลย อะไรกันน่ะมันแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอ ส่งตะเกียงมา อุ้ย โอ้โห ตีนบูตึงๆ เฮ้ย เอ้ากูได้เว้ยเป็นไงเราเนี่ย กูเล่นลุมไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ป่าไปแล้ว เรียบร้อย ส่องแสง เจอเข้าไป แทงเข้าไป พลาดแหมมันหนีไปแล้ว
さて身の潔白を
ตอนนี้ฉันคงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วใช่ไหม